สวัสดีครับ อี พี นี้นะครับเดี๋ยวมาทำให้กับคนที่สำหรับลงสารเพคโคหรือโฉบสารเพคโคนะครับ ใบระยะที่เราสามารถที่จะ ลงสารเพคโคได้ดีนะครับก็ใบลักษณะที่กลาง เรียบร้อยนะครับกลางเรียบร้อยเข้าสู่ระยะเพสลาด เดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ย ถ้าใบลักษณะแบบนี้นะครับก็คือประเมินทั้งสวนเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะพ่นสารเพคโคได้เลยนะครับ อันนี้อัตราการใช้ก็เดี๋ยว จะประเมินจากฝนฟ้าในปีนี้อีกทีหนึ่งนะครับปีนี้ คาดการณ์ว่าอาจจะต้องใช้ หนึ่งลิตรต่อสองร้อยลิตรนะครับ แล้วก็คิดว่าอาจจะมีการซ้ำรอบที่สองนะครับ ครั้งที่สองก็อาจจะใช้ สัก สามร้อยถึงสี่ร้อยซีซีต่อน้ำ สองร้อยลิตรนะครับอันนี้เดี๋ยวจะประเมินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ ใบระยะที่ เราต้องการที่จะพ่นสารแพคโคนะครับ แต่ว่าต้องอยู่ในระยะ อันนี้ใบที่หนึ่งนะครับเราต้องพ่นใบที่สองหรือใครจะทำสามใบก็ได้นะครับหรือ ใบอีกครึ่งหนึ่งนะครับอ่าหรือสองใบครึ่งอันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆ อันนี้นะครับระยะนี้เลยนะครับอ่ะ อันนี้ใบชุดที่หนึ่งนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ออกเยอะนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ย แล้วก็ที่สวนผมเนี่ยปีนี้คิดว่าน่าจะต้องมี สองใบหรือสามใบนะครับ เดี๋ยวรอดูใบที่สองนิดหนึ่งนะครับ โอเคอันนี้สำหรับคนที่ต้องการ ลงสารแพคโคนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นภาคตะวันออกนะครับฝั่งจันทบุรีนะครับ อาจจะ พ่นกันช่วง กันยานะครับ ต้นกันยา หรือปลายสิงหาอันนี้อยู่ที่ฟ้าฝนนะครับ คนที่แต่ชุดใบต้องต้องมีขั้นต่ำอย่างน้อยสองชุดนะครับคนที่จะลงสาร อันนี้ผมเอามาให้ชมนะครับล่วงหน้าไปเลย อี พี นี้นะครับทำล่วงหน้า กิ่งก็เหมาะแก่การมีลูกนะครับต้นนี้ก็ประมาณ ก็รุ่นรุ่นเดียวกับต้นอื่นนะครับ แล้วก็เราทำสองโคนด้วยนะครับอันนี้ทดลองนะ อ่าสองโคน โอเคก็ ประมาณนี้นะครับ อี พี นี้ก็หากมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดติดตามและก็กดไลค์ช่องให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีสาระดีๆผมก็จะลงต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ ว่างสองวันนะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะ ลง คลิปเยอะหน่อยนะครับแล้วก็จะถ่ายสำรองไว้นะครับในการลงวันพุธอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมาเจอกับ กันอีกทีก็เสาร์อาทิตย์นะครับ โอเคขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามกันนะครับขอบคุณครับ